COREBALLX นี่ก็เป็นอีกช็อตหนึ่งนะหลังจากที่เคอร์ติสโจนโดนทำฟาวล์นะครับ มันไม่สามารถ ป้องกันแดนบนเท่าไหร่ นะพอเวลามันเทมันไหลมันไหลมาหมดเลย แล้วคู่ต่อสู้ก็กะขึ้นทางด้านขวาของเราขึ้นทางซ้ายของเขานะครับ อ่ะโอเคแบรดลีย์กำลังวิ่งลง นะ โกนาเต้ดัก ตัวริมเส้นของเขานะฮะ ส่วนด้านในคนจะมองว่า เอนโด ทำไมไม่เข้าไปรีบตัดเกมบล็อกแต่แรก สุ่มเสี่ยงนะครับเพราะว่า เขาอยู่หลายตัวเขาสามารถ แตกบอลออกทางนี้ได้ นะหรือด้านในได้แล้วพอด้านในหลุดเนี่ย ทางนี้เขา หลุดเป็นกระบี่เลยนะ เพราะฉะนั้น เอนโดทำได้แต่วิ่งวิ่งบางทางอย่างเดียว นะไม่สามารถที่จะเข้าพรวดไปปะทะได้ถ้ามันไม่แม่นมันหลุด มันโบเลยเนี่ยวิ่งด้านในเนี่ยทะลุเลย นะช็อตต่อมาก็เห็นแบรดลีย์นะวิ่งตามลงมาทัน นะฮะคอยเก็บตัวนอกได้อยู่ และอย่างที่คิดนะคู่ต่อสู้วนกลับมาด้านในเพื่อหาโอกาสจ่ายเข้ามา นี่ นะเขารอจี้หลังฟานไดอาจจะโฉบออกด้านข้าง นี้ รับบอลนะฮะเพราะฉะนั้นเอนโด จำต้องวิ่งลายนี้แล้วก็คอยบล็อกด้านในโดยเฉพาะ อย่างน้อยๆทางเนี้ยมีฟันไดมีร็อบโบอยู่แต่ถ้าไม่บล็อกไม่ชิดกว่านี้เนี่ยเขา ฟรีตรงนี้สองตัวเพราะฉะนั้นจุดนี้เอนโดเนี่ยจำต้องวิ่งบล็อกลายนี้อยู่ตลอด อันนี้ช็อตที่เราได้ประตูนะ หลังๆเราเจออย่างนี้สองเกมแล้วนะตั้งแต่เบอร์ลี่กับมาถึงเบรนท์ฟอร์ด นะครับ ช็อตฟรีคิกกลางสนามจะใช้ผู้รักษาประตูขึ้นมาเตะนะฮะแล้ว เอาผู้เล่นขึ้นไปหมดเลยก็ใช้ผู้รักษาประตูมาเพื่อให้ ทุกคนในทีมสิบตัวที่เหลือขึ้นไปเล่น ทีนี้มันก็มีข้อดีข้อเสียก็วัดกันไปวัดดวงกันไป ซึ่งปกติถ้าเป็นของเขานะถ้าเป็นพวก เซนเตอร์เล่นลูกตั้งเตะหรือใครก็แล้วแต่พอเตะขึ้นไปแล้ว ข้างหน้าใช่ไหม ตัวเนี้ยเขาก็จะอยู่บริเวณนี้ ใช่ไหม เก็บตกลูกสวนนะหรือลูกหวดทิ้งมาทีนี้มันไม่มี คนสุดท้ายที่อยู่ก็คือผู้รักษาประตูซึ่งเตะเสร็จก็อาจจะต้องวิ่งลงไปอยู่โซนสักสามสิบหลานะไม่ได้ดันสูงครึ่งสนามกลัวเจอลูกสวนลักไก่ใช่ไหม มันเลยกลายเป็นว่าจังหวะสวนดีๆเนี่ยไม่มีล้ำหน้าเพราะว่า มันเลยจากกลางสนามจุดสุดท้ายที่เป็นจุด เช็คล้ำหน้าเนี่ยไปไกลมาก พอจังหวะสวนตูมมาเนี่ยโอ้โห พื้นที่วิ่ง แล้วเล่นแบบนี้กับลิเวอร์พูลไม่ได้ ลิเวอร์พูลมีแต่ตัวจี๊ดๆเล่นจังหวะสวนกลับได้ดีทุกตัวเห็นไหมสวนตูมฟานได้ สวนตูม นี่เป็นโจต้า และลักษณะนี้เนี่ย ยังอยู่ในแดนตัวเองสวนมาบอลยังไม่ทันตกพื้นแม้มันวิ่งสบายแล้วพื้นที่มันเยอะ ยังไงยังไงมันก็วิ่งเร็วสู้กองหน้าไม่ได้ กองหน้าคือ จุดศูนย์รวมของนัก ฟุตบอลที่วิ่งเร็วอยู่ในแดนหน้าอยู่แล้วอ่ะคู่ต่อสู้อาจจะมีตัวแบ็คเพราะว่าเซนเตอร์ขึ้นไปเล่นลูกตั้งเตะอยู่ข้างหน้าหมดแล้วตัวแบ็คก็วิ่งเร็วนี่แต่แบ็ค น้อยคนที่จะวิ่งเร็วกว่ากองหน้า เนี่ยนี่ขนาดเป็นโจต้านะ ถ้าช็อตนี้เป็นดีอาร์ตดาวินหรือโมซาร่าโอ้โห เนี่ยแหละคือท้าทายอำนาจ <laughs> ท้าทายอำนาจเกมบุกของลิเวอร์พูลมันก็เจออย่างเงี้ยสอง สองทีมแล้วนะ และยิ่งและและยิ่งไม่มีคนที่อยู่ใน จุดกลางสนามตรง ตรงจุดเขี่ยบอล รอดักจังหวะสวนอยู่ตรงนั้นอยู่ลิเวอร์พูลสบายเลยคือวิ่งจากแดนตัวเองแล้วสวนมาแล้วพื้นที่ไอ้ตรงกลางสนามพอดีที่เป็นจุดระยะสุดท้ายที่เช็คล้ำหน้าที่มีคนควรจะอยู่ตรงนั้นไม่มีด้วยวิ่งสบาย ถ้าสมมติจดช็อตเนี้ย อ่ะมีคนคู่ต่อสู้เป็น ใครก็แล้วแต่วางตำแหน่งอยู่ เก็บได้หมด แล้วก็จังหวะเข้าห่างด้วยแล้วก็เจอคนที่ฉกฉวยโอกาส เก่งอย่างโจต้าเนี่ยมงชงแบบมองไปข้างหน้าเลยเพราะรู้ว่าดาวินวิ่งตามหลังมา อ่ะอันนี้ผมให้ดูช็อตที่บอส แสดง acting ตอน ที่เราเจ็บไปสองตัว แล้วคอนเนอร์แบรดลีย์โดนเสียบ ร่วงเป็นแถวๆนะตอนนั้นนะแล้วตอนนี้แบรดลีย์โดนเสียบ บอสทำหน้าอย่างนี้เลยกุมหัวเลย กำลังห่วงลูกรักเลยลูกรักโดนสอยร่วงเป็นว่าเล่น รู้สึกถึงอารมณ์เลยว่า กลัวขนาดไหนเป็นห่วงขนาดไหน หลังจากที่เจ็บระนาวตอนนี้โมซาร่าลงมาแล้ว สิ่งที่เราได้เห็นโมซาร่า เล่นเกมรับ ลงต่ำซ้อน ทำให้แบดลี่ มีสมาธิกับการ เล่นเกมรับ เพราะว่ามีตัวข้างบนคอยลงมาสกรีน วิ่งตามมาบล็อกแนวริมเส้นด้านข้างของคู่ต่อสู้ เล่นสบายขึ้น แล้วคู่ต่อสู้ก็ มาทางนี้ไม่ได้อะ ติดต้องย้อนคืน ต้องจ่ายออก บุกแนวนี้ไม่ได้แล้ว เห็นไหมฮะ พอโมซาร่าลงไปล้วงบอลช่วยรับ แบดลี่อยู่ตรงนี้คู่ต่อสู้เริ่มไม่ใช่ทิศทางที่ ต้องบุกแล้วนะเจอสองตัวประกบอย่างนี้ไม่มีใครบุกหรอกครับลำบาก แม้ว่าตัวเขาก็จะเล่นวิธีเดิม เล่นแทรกลายนะระหว่างกองหลัง อ่าตอนนี้ได้กาเบนแบกมา ช่วยหนึ่งตัว ซึ่งวันนี้กาเบนแบกโอ้โห ขึ้นลงช่วยทุกๆอย่างดี วิ่งกันเป็นแผงนะแล้วแดนกลางตอนนี้สามารถเลือกประกบได้เลย เลือกตัดเกมคู่ต่อสู้ได้แบบสบายๆเลย และยิ่งด้านใน ฟานไดตัวตัวยิ่งแล้วใหญ่หมดคู่ต่อสู้ต้อง ถอยคืนอย่างเดียว นะฮะเอนโดอ่า ตอนเราไลฟ์นะมีคนบอกว่าลิเวอร์พูลในเกมนี้เล่น วัน ทู ดีบ่อยครั้งมาก นะหนึ่ง สอง สามจังหวะชิ่งจังหวะอะไรก็แล้วแต่ ส่วนหนึ่งคนที่ชอบเล่น จังหวะปล่อย วัน ทู เบิ้ลชิ่ง เอนโดอ่ะ บางเขาเป็นคนที่ปล่อยบอลแบบ มองข้ามช็อตตลอด ผมมองว่านักฟุตบอลคนนี้มีความฉลาดใช้ได้ อันนี้แบดลี่ครับ เอนโดขอบอล แม็กกาอยู่นี่ คอยดู เอนโดฮะ เอนโดมองแม็กกาก่อน แล้ว แบมือขอบอลจากแบดลี่ สิ่งที่ได้เห็นก็คือบอลมาปั๊บชิ่งต่อทันที ในครึ่งหลังนี่โอ้โหครึ่งหลังนี่แบรดลีย์เล่น invert เลยนะ ไปทั่วแหละนะฮะ เพิ่มกลางสนามโดยเฉพาะเกมที่เรียกว่าจัดการกับเกมรุกของคู่ต่อสู้ที่ เริ่มมีมากขึ้นมากขึ้นนะครับ เขาเริ่มดันสูงขึ้นสูงขึ้นนะฮะ เออ หลังๆเราก็เจอคู่ต่อสู้ที่เปิดหน้าแรกนะ ทั้งทั้งที่เขาดูรู้สึกว่าเออเคเขาด้อยกว่าแต่ว่าเขาต้องการ ต้องการต้องการประตูอ่ะ มันก็ต้องแลกแล้วเขาก็ดันสูงดันสูงเนี่ยนะ ได้เห็นวิธีการเล่นเกมรับที่ช่วยกันเล่นได้อย่างดี ดีกว่าครึ่งแรกซึ่งวันนี้กาเวนแบก ทำได้ดีคนหนึ่งนะฮะ ไม่สนใจอะไรวิ่งตามประกบทุกอย่างส่วนสองคนนี้เขาตามมาตรฐานอยู่แล้วกาเวนแบกลงไปช่วยได้แล้วเนี่ยวิ่งไล่ทุกถึงทุกอย่าง อาอาจจะเป็นส่วนหนึ่งเพราะว่า เรามีโมซาร่า ที่สามารถไปสะกดไปค้ำฝั่งริมเส้นฝั่งขวาไว้ไม่จำเป็นจะต้องเอาแบดลี่ขึ้นไปไม่จำเป็นต้องเอาแนวรุกขึ้นไปพอวิ่งไปกดอยู่ นะแล้วมันทำให้ แนวรับเราสามารถเล่นได้อย่างเต็มที่นะครับ และเนี่ยคือสิ่งที่เราต้องมีครับคือแนวรุกต้องลงมาช่วยเล่น เกมรับนะช่วยมาบีบช่วยมาไล่ นะครับเพราะฉะนั้นมันทำให้ ช่วยแบ่งเบา แนว รับ กลางสนามได้เยอะเลยแล้วแนวรับสุดท้ายก็ไม่แตกแถวก็ยังอยู่เป็นลายอย่างดี เนี่ยมันควรต้องเป็นอย่างนี้นะครับเพราะว่าลิเวอร์พูลไม่ต้องห่วงอยู่แล้วเรื่องจังหวะของการเปลี่ยนจากรับเป็นรุกเร็วอยู่แล้วตอนนี้แต่ละตัวลงไปเนี่ยคือต้นจัดปลายแรงทุกคนอยู่แล้ว นี่เป็นจังหวะที่ได้ประตูนะลูกยาวเหมือนเดิมเลยนะแต่จังหวะนี้เป็นเตะเปิด จากประตูขึ้นมา โมซาร่าครับเช็คลาย หันไปมองกับกักโป โอ้โหคู่ต่อสู้ดันลายสูงครึ่งสนามแต่เช็คลายตัวเองก่อนก่อนที่คาเลเฮอร์จะเปิด เคเลเฮอร์เปิดครับ ทั้งคู่ ขึ้นไปอยู่ ที่บริเวณเส้นกลางสนามโอ้ดูดันลายสูงและดูเล่น สามตัวเซนเตอร์ของเขา ต่างกันกับลิเวอร์พูลนะ ลิเวอร์พูลจัดการแค่สอง แต่อันเนี้ยเบรนท์ฟอร์ด คู่ใครคู่มันเลยเซนเตอร์สามตัวเจอกับกองกองหน้าสามตัว และจังหวะเนี้ยมันวัดกันเลยว่าใครจะพลาด และจังหวะนี้มันก็เป็นอะไรที่มันดูไม่ต้องลึกซึ้งอะไรอะเล่นบอลมาวางมาที่ ตัวเป้าที่สามารถเล่นต่อได้พักบอลโหม่งเช็ดหรืออะไรก็แล้วแต่ เพียงแต่คู่ต่อสู้เท่านั้นแหละที่ ผมว่าเขาผิดพลาดอะนะแล้วก็จังหวะเปิดมาจังหวะเกมรุกแบบนี้มันเป็นมันเป็นเบสิกอะเป็นธรรมดาโยนบอลยาวมาให้หน้าเป้า เล่นต่อโหม่งเช็ดบางทางหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเกมที่แล้วเราก็ได้จังหวะแบบนี้นะได้ประตู อันนี้ยิ่งต้องบอกตรงๆว่าอันนี้ยิ่งง่ายกว่าเกมที่แล้ว และแต่ละคนก็ไม่ใช่ อ๋อหน้าเป้ารูปร่างสูงใหญ่ พักบอลเก่งอะไรเก่งแต่ว่า ขึ้นชิงก่อนโดดก่อนแล้วโหม่งสะบัดไปที่ว่าง นะแล้วเดี๋ยวมีคนวิ่งเข้ามาโฉบกันมาจากด้านข้างจัดการเอง โหม่งเช็ดมา ตรงๆเลยฮะ มันอยู่ที่การโหม่งของกักโปดัน กักตรงกลางแล้วทำให้อีกสองตัวเนี่ย เขาเองเขาก็ไม่รู้ว่าใครจะเล่น ดูจากส่งสัญญาณเนี่ย เริ่มชิโบชิเบแล้ว เริ่มไม่รู้แล้วใครจะเข้า เราหันไปดูหลังประตู ดูดิฮะ มันตรงกลางพอดีเป๊ะคุณคิดว่าแบบนี้ ใครควรเข้า ทางฝั่งนี้ก็ชี้มาให้ฝั่งนี้วิ่งเข้าไปแต่บอลมันมาตรงกลางแนวนี้ เนี่ยจุดเกรงใจ และที่สำคัญไอ้คนที่ชี้เขาอ่ะ มันไม่ได้วิ่งตามโมซาร่าที่วิ่งมานี่แหละแล้วมันก็เหลือเดี่ยวหนึ่งต่อหนึ่งปัญหามันคือตัวนี้แหละนะตัวริมเส้นด้านซ้ายแหละที่ไม่วิ่งตามโมซาร่ามา หรือเขาจะอาจจะมองให้ บังบอลที่ผู้รักษาประตูออกเป็นไปไม่ได้พื้นที่เหลือขนาดนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่หน้าที่ผู้รักษาประตู นี่เป็นช็อตที่เสียประตูนะฮะอาจจะมีหลุดหลุดไปบ้างนะหลังจากที่ขึ้นนำแล้วก็ผ่อนอ่าจังหวะนี้ดันเกมสูงระโบ แล้วพลาด เขาสวนเลยนะฮะ ด้านในตัววิ่งเข้ามา แนวรับมีเอนโด เมกา โอ้โห ช่วงนี้เราหลุดนะ นี่เข้ามาเป็นแผงเลย นะครับตัวนี้ว่างอยู่ ดูแมกกาชี้ คิดว่าใครผมคิดว่าน่าจะเป็น ฟานไดหรือเปล่าเข้าไปจัดการ นั่นน่ะสิ <laughs> มันไม่พอนะเพราะว่าเทมาทางฝั่งอีกฝั่งหนึ่งอะโล่งหมดเลยนะ พอเขาโฉบเข้ามาได้รับบอลต่อมาเนี่ยจากจุดนี้นะ บล็อกไม่อยู่แล้ว ฟานไดพยายาม โฉบเข้าไปแต่ไม่ไม่ทันนะเขาเล่นด้วยกันนะแล้วตัวนี้ก็วิ่งอ้อมมา เหมือนจะเอาอยู่นะ โกนาเต้บล็อก ไม่ฟาวหลุดจากบอลไป นะฮะแต่เผอิญ บอลมันมาเข้าทาง ของตัวที่เหลืออีกสองตัววิ่งตามมาแต่อันเนี้ย มา สองตัวนี้ ค่อยๆวิ่งตามลงไปไม่รู้ดิอาจจะคิดว่าน่าจะเอาอยู่บล็อกอยู่หรือเปล่าจังหวะยิงมันก็เลยเป็นแบบนี้ เราก็เห็นใจนะว่าเจ้าหนูแบดลี่พยายามเต็มที่แล้วบล็อกไม่อยู่เอาไม่อยู่ อืมอันนี้ก็เป็นประตูปิดท้าย อันนี้ว่ากันตรงๆมันเป็นความผิดพลาดเลยความผิดพลาดของกองหลังนี่เป็นจังหวะที่สกัดวืด ซึ่งมันไม่ควรวืด แล้วก็นี่คือจังหวะจ่ายทะลุซึ่งมันก็ไม่ควร ไม่ควรที่จะพลาดสองจังหวะติดเบรนท์ฟอร์ด จังหวะเกมรุกหรืออะไรก็แล้วแต่ดูดีมีอีแวนโทนี่ ที่เป็นที่พึ่งพาได้แต่ในส่วนอื่นๆนั้นโอ้โหพร้อมที่จะเสียประตูแล้วก็มีความผิดพลาดถ้าเจอจี้หนักๆแล้วก็แผ่วไปเองแล้วก็สุดท้ายพลาดไปเองนะซึ่งมันไม่มีอะไรที่มันจะกดดันมากมายในสองจังหวะนี้เป็นความผิดพลาด นะครับนี่ก็คือสิ่งที่ได้เห็นนะเราก็ยกมาเป็นบางส่วนนะครับ การคุมเกม การสั่งการนะคุมกลางสนามนะของทั้งแมกกา นะเล่นร่วมกันกับเอนโดผมว่าสองคนนี้เป็นสิ่งที่ลิเวอร์พูลจะขาดไม่ได้ ไม่ว่าตำแหน่งแบ็คขวาจะเป็นใครก็แล้วแต่นะฮะ เรามีทางเลือกมากขึ้นคนในแบดลี่เล่น invert ได้เติมเกมรุกได้อย่างเทรนต์นะครับแม้ว่ามิติของการจ่ายการสร้างสรรค์ key pass อะไรต่างๆอาจจะไม่เท่าเทรนต์แต่คอนเนอร์แบดลีย์ได้ลูกลูกบู๊ลูกหนักลูกยิงไกล เปิดไม่ดีแต่มีโอกาสมีจังหวะหลุดเข้าไปทะลุเข้าไป แล้วก็ยิงได้ดีด้วย พอมีโมซาร่าลงมาแบดลี่อิสระเลยนะครับไม่ต้องกดดัน ขึ้นมาทำหน้าที่ที่ที่ไม่ถนัดนักแล้วเวลาลงไปตั้งรับก็ลงไปไม่ทันเป็นอะไรแหละเป็นห่วงทั้งรุกทั้งรับขึ้นขึ้นลงลงแต่พอมีคนกดทางฝั่ง แดนบนไว้นะฮะ ทำให้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันคลายตัวลงนะฮะอ่ะก็เป็นบทบาทนะครับแล้วก็เป็นรูปเกมที่ได้เห็นกับขีดเขียนในในวันนี้นะครับก็ถูกใจ ก็สนับสนุนกันนะ support กันนะกด Super Thanks ได้ส่งมานะฮะขอบคุณทุกท่านด้วย กดไลค์กดแชร์ถูกใจ Subscribe ได้เลยนะครับ หรือจะไปติดตามที่แฟนเพจก็ได้นะ COREBALLX มีทุกช่องทางนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะฮะ เอาก็นิดๆหน่อยๆเดี๋ยวค่อยว่ากัน ขอบคุณทุกท่านนะที่ติดตามและรับชมนะแม้ว่าจะยาวๆนะครับ ก็ขอบคุณด้วยเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ คอบอล X